สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับรายการเมืองไทยที่หนึ่ง รายการท่องเที่ยวที่จะนำพาแหล่งท่องเที่ยวนอกกระแสทั้งหลาย แหล่งท่องเที่ยวที่ยังไม่เป็นที่รู้จักกันมากนักนะครับ มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันเพื่อจะได้เป็นจุดหมายปลายทางในการเดินทางครั้งต่อไปของท่านนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบแนวทางเนื้อหาที่เรานำเสนอนะครับ ก็กดติดตามเมืองไทยที่หนึ่งไว้จะได้ไม่พลาดโอกาสเมื่อเราอัพคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 66 แล้ว จะนำพาท่านผู้ชมไปรู้จักกันกับ นครใต้บาดาลแห่งพัทลุงนั่นก็คือ เขาแดงตะวันออกในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ อย่างที่ผมเคยบอกมาในหลายๆคลิปนะครับว่าพัทลุงเป็นจังหวัดที่ผมชื่นชอบมาก เพราะว่าจังหวัดมันโปร่งๆหลวมๆดีนะครับ แล้วก็มองไปทางไหนก็เห็นภูเขาหินปูนรูปทรงสวยงามนะครับ ครั้งนี้ผมจึงมุ่งหน้ามาที่พัทลุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาแดงตะวันออกนี้คนในพื้นที่เขารู้จักกันมานานแล้วนะครับ ในนามของถ้ำลอดเขาแดงตะวันออก แต่ว่าคนต่างที่ต่างถิ่นอย่างพวกเราอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ ดังนั้นเรามาดูการเดินทางก่อนเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูแผนที่ของตัวเมืองพัทลุงนะครับ จะเห็นว่ามันหลวมๆอย่างที่ผมบอกนะครับ ท่านผู้ชมเห็นถนนสายนี้ใช่ไหมครับ ถนนสายนี้เป็นหมายเลข 41 หรือว่า A2 นะครับด้านนี้ลงมาจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ตรงนี้จะเป็นสี่แยก ตรงด้านนี้เข้าไปตัวเมืองพัทลุงนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะไปอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ด้านนี้นะครับจะไปจังหวัดตรัง เขาพับผ้าแล้วก็ไปตรังนั่นเอง ทีนี้มาดูในตัวเมืองนะครับท่านผู้ชมถนนเส้นที่แยกมาจากถนนสายหลักนี้ ปลายทางถนนเส้นนี้นะครับ จะไปที่หาดลำปำชายฝั่งของทะเลสาบสงขลานั่นเอง ท่านผู้ชมเห็นหย่อมเขาสองลูกนี้ไหมครับ ลูกนี้จะเป็นเขาอกทะลุนะครับ ส่วนลูกนี้จะเป็นที่ตั้งของวัดคูหาสวรรค์ ซึ่งเราเคยทำไปใน EP ที่ 32 แล้วนะครับ สนใจก็เข้าไปตามดู EP เก่าๆดูนะครับ ท่านผู้ชมก็ขับเข้ามาในเมืองนะครับ ทีนี้พอข้ามทางรถไฟท่านผู้ชมจะเห็นถนนสายใหญ่เส้นหนึ่งชื่อถนนอภัยบริรักษ์1นะครับท่านผู้ชมเลี้ยวซ้ายแล้วเข้าไปตามทางเลยนะครับ ขับรถเข้าไปตามทางเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมจน เราสังเกตว่าจะสุดเขต ของตัวเขาอกทะลุแล้ว จะมีป้ายทางขวามือนะครับ บอกว่าเลี้ยวเข้า วัด เขาแดงตะวันออกท่านผู้ชมก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับอ้อมภูเขาไปนิดนึงจะเจอทางป้ายทางซ้ายมือเข้าไปในเขตวัดเลี้ยวเข้าไปเลยครับ ก็จะผ่านเป็นป่าดงเป็นลานจอดรถนะครับท่านผู้ชมจะจอดรถตรงบริเวณร่มไม้นี่ก็ได้แต่เดินเอานิดนึงนะครับ จอดรถแล้วเดินครับท่านผู้ชมเดินนิดเดียวครับ มีบันไดขึ้นไปบนภูเขาสูงนะครับ แต่ว่า ผมไปครั้งนั้นยังไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ไปครั้งต่อไปเข้าใจว่าคงต้องหาโอกาสเดินขึ้นไปด้านบนซะหน่อย ไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนเข้าไปในถ้ำท่านผู้ชมด้านนอกจะมีพระอุโบสถนะครับ นี่ครับเป็นโบสถ์ของวัดเขาแดงตะวันออกนะครับท่านผู้ชมดูลักษณะเอากันแล้วกัน ผมไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ แต่ว่าพื้นพระอุโบสถจะต่ำกว่าพื้นดินปัจจุบันนิดหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาถมพื้นปัจจุบันขึ้นมาหรือเปล่าทำไมพระอุโบสถนี้ต่ำนะครับ นี่ท่านผู้ชมดูความสวยงามของพระอุโบสถเอา ผมไปเย็นแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไปในโบสถ์ว่าเป็นอย่างไร นี่ความสวยงามการตกแต่ง พระอุโบสถวัดเขาแดงตะวันออกนะครับ ของจริงนี่สวยเลยนะท่านผู้ชม สวยมากเลย หลังจากนั้นเราก็เดินไปอีกนิดเดียวครับ ก็จะถึง ปาก ทางเข้าถ้ำลอดเขาแดงตะวันออกนะครับ เขาแดงตะวันออกนี้เป็นภูเขาหินปูนนะท่านผู้ชม ด้านหน้าด้านที่เราจะเข้านี้เป็นหน้าผาสูงชันมากเลยนะครับ ตัวถ้ำ ที่เราจะเข้าถ้ำลอดนี้จะอยู่ด้านใต้นะครับ แต่ว่าเดินทางสะดวกนะครับท่านผู้ชม รถวีลแชร์อะไรมาได้นะครับ เข้ามาได้สบายๆเลย นี่ครับ หน้าผาของภูเขานะครับ ตั้งชันตัดชันเลยแหละ จะมีเป็นสระน้ำเล็กๆนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นสระน้ำธรรมชาติที่น้ำซึม ของตัวภูเขาหินปูนทั่วไปนะครับ นี่ครับ พอเรา เริ่มลงมาท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับว่า มันเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับ ห้องที่มีเพดานไม่สูงมากนักนะครับ ประมาณสัก2 เมตรเศษๆนะครับ แต่กว้างมากท่านผู้ชมดูฮะกว้างมากแล้วก็ยาวมาก นี่ครับ พอลองเดินเข้าไปด้านในนะครับ พื้นนี่มีการปรับแต่งแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเพดานถ้ำนี่ เป็นธรรมชาติเลยครับ กว้างมากเลยท่านผู้ชมไม่เคยเห็นถ้ำลอดที่ไหน กว้างขนาดนี้นะครับ ที่สำคัญลึกด้วยนะครับ เข้าไปลึกมากด้วย เดินเข้าไปหน่อยหนึ่งจะมีทางขึ้นโถงถ้ำทางด้านขวามือนะครับ พอขึ้นมา ปุ๊บก็จะเป็นลักษณะ ลานปฏิบัติธรรมนะครับนี่ครับ มีพุทธรูปตั้งอยู่บนลานนะครับ แล้วก็มีเพิงถ้ำอยู่ด้านขวามือ หินงอกหินย้อยมีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเขาปรับพื้นแต่งพื้นไปเรียบร้อยหมดแล้ว มีการแต่งไฟนะครับ เข้ามาในนี้ไม่มืดนะครับ โถงทางขวามือที่ยกพื้นสูงขึ้นมานี่น่าจะเป็นโถงเดียวในตัวถ้ำลอดนะครับ ที่เป็นลักษณะเป็นโถงถ้ำ หินปูนแบบนี้นะครับ ซึ่งภายในเขาก็จะมีการปรับแต่งพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีทางเดินอ้อมไปหลังพุทธรูปนะครับ เราก็ ลองเดินอ้อมไปด้านหลังนะครับ ไปดูว่ามีอะไรบ้าง เป็นกองหินถล่มลงมานะท่านผู้ชม มีหลืบเล็กหลืบน้อยนะครับ แต่ว่ามีการติดไฟตลอดทั้งโถงถ้ำนะครับ นี่ขวามือนี่เป็นกองหินถล่ม นี่เราเดินอ้อมมาด้านหลังกองหินถล่มที่อยู่ด้านหลังพุทธรูปนะครับ โถงนี้เพดานจะสูงนะท่านผู้ชม แล้วก็สอบแคบเข้ามาหากันนะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะของโถงแรกทางขวามือที่เข้ามานะครับ พาท่านผู้ชมดู รอบๆนะครับ ก็มีอะไรบ้างก็พยายามจะให้ดูนะฮะ มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ที่นี่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าที่นี่เป็นที่รู้จักกันในคนในท้องถิ่นเป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าคนข้างนอกเราเพิ่งจะรู้เนี่ยครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันมาพัทลุงหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ำลอดเขาแดงตะวันออกครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ มีโถงเล็กโถงน้อยอยู่ทั่วไปเลยนะครับ ค่อนข้างจะกว้างเหมือนกันโถงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินลงมาที่ด้านล่างนะครับ ลงไปใต้โถงอุโมงค์ ใต้ภูเขา ซึ่งเป็นช่องเดิมช่องเดียวช่องหลักที่ลงมาจากปากทางเข้านะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เพดานจะไม่สูงมากนักนะครับ ประมาณ2 เมตรเศษๆ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าเหมือนกับมีการ ปรับแต่งพื้นที่นะครับ เหมือนกับมีการขุดเอาดิน ด้านล่างออกไปด้วยบางส่วนนะครับ แต่ตัวเพดานนี่ก็เรียบดีเหลือเกิน พื้นด้านล่างนี่เขาเอาทรายมาเทนะครับ มาวางไว้ เดินแล้วก็สะดวกนะครับ ไม่มีสะดุดไม่มี พื้นที่สูงต่ำอะไรเลยนะครับ จะเห็นว่าเพดานเตี้ยๆนะครับ แต่ว่าเป็นอุโมงค์ยาวเข้าไปเลยท่านผู้ชม เพดานเรียบเลยนะฮะ กว้าง นี่เราเดินเข้ามาเป็น100 เมตรแล้วนะครับ เนี่ยจากจุดนี้นะครับ จากปากถ้ำเข้ามาเป็น100 เมตรแล้ว เราก็มาถึงจุดที่เขาเขียนว่าเป็นศิวลึงนะครับท่านผู้ชม เราเดินขึ้นไปดูด้านบนนะครับว่ามีอะไร นะครับ พอขึ้นมาท่านผู้ชมครับ มันจะมีหินงอก อยู่เสาหนึ่งนะครับ เขาเขียนป้ายว่าเป็นศิวลึงนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ตัวหินงอกเนี่ยครับ ก็มีร่องรอยคนมากราบไหว้บูชานะครับ นี่ฮะหินงอกตรงกลางท่านผู้ชมเห็นนะครับ นี่ครับศิวลึงที่เขาบอกนะครับ จะเป็นหลืบถ้ำ เล็กๆนะครับ แล้วก็มีหินงอก มีร่องรอยของ พวกธาตุเหล็กอะไรพวกนี้มาเคลือบหินย้อยอยู่เหมือนกันนะครับทำให้หินย้อยเป็นสีแดงๆนะครับ นี่พื้นด้านล่างที่เราขึ้นบันไดมาท่านผู้ชมจะเห็นมีร่องรอยการขุดดินออกไปด้วยนะครับ แสดงว่ามีการปรับแต่งพื้นที่นั่นแหละ เราเดินลงนะครับ เดินลงไปด้านล่าง ไปในพื้นอุโมงค์ต่อนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เขามีการขุดดินออกเห็นไหมฮะ มีร่องรอยอยู่ นี่ หลังจากนั้นเราก็เดินไปตามอุโมงค์เข้าไปลึกเข้าไปเรื่อยนะครับ นี่ให้ผู้ชมเห็นสภาพของตัวอุโมงค์ด้านในนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่า มีรูปปั้น พระพิฆเนศอยู่นะครับ ตรงจุดนี้น่าจะเป็นจุดเคารพของพื้นที่นะฮะ เขามีการแต่งไฟด้วย มีการนำรูปปั้นพระพิฆเนศนะครับ มาตั้งไว้ตรงที่เพดานอุโมงค์มันสูงขึ้นไป เราเข้ามาจะเห็นว่าพื้นอุโมงค์มาเรียบๆเตี้ยๆใช่ไหมครับ แต่จะมีบางจุดที่มันเป็นโพรงสูงขึ้นไป เขาก็เอารูปปั้นมาตั้งนะครับ ก็มีคนมา กราบไหว้สักการะนะครับ พระพิฆเนศ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ ไม่ก้าวล่วงความเชื่อของกันและกันนะครับ ไหว้แล้วสบายใจก็ ทำได้เลยนะครับ แต่ดีตรงที่เขาแต่งไฟสวยมากเลยนะท่านผู้ชม เข้ามาในถ้ำนี้แล้วจะไม่ร้อนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอย่างที่ชื่อเขาบอกนะครับ ว่าเป็นถ้ำลอดนะครับ มันอีกด้านหนึ่งมันจะทะลุออกไป ยังอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วก็อากาศเข้ามาได้นะครับ ท่านผู้ชมได้เห็นภาพที่ ผมนำเสนอไปแล้วก็จะ เห็นว่าถ้ำลอดแห่งนี้นั้น ค่อนข้างจะกว้างนะครับ แบนจะเป็นลักษณะทรงแบนนะครับ ถ้ำลอดนี่กว้าง เพดานเตี้ย แล้วก็อยู่ลึกลึกเข้าไปใต้ภูเขา ที่เราเห็นด้านนอกนั่นนะครับ เป็นถ้ำลอดที่ในสายตาผมมีความรู้สึกว่า ใหญ่ที่สุดนะครับ แม้เพดานจะเตี้ยก็ตาม นี่รอยแตกของชั้นหินปูนนะครับ ซึ่งเป็นหินตะกอนหรือว่าหินชั้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเห็นความแปลกประหลาดหนึ่งอย่างของตัว ถ้ำลอดเขาแดงตะวันออกแห่งนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชมสังเกตตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นคล้ายๆเป็นโดมขึ้นไปเลยครับท่านผู้ชม นี่ฮะแต่เป็นธรรมชาติทำนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นคนเจาะนะครับ เป็นโดมขึ้นไปด้านบนเลย นะครับ แปลกประหลาดมาก นี่ท่านผู้ชมดูสิ นี่ครับ เป็นโดมเข้าไปอย่างนี้เลย นี่ธรรมชาติรังสรรค์นะครับ นี่ฮะ เนี่ยเป็นโดมอย่างนี้เลยท่านผู้ชมดูสิ เป็นต่อๆกันเลยนะครับ ประมาณ2แห่ง2โดม แปลกดี ธรรมชาติช่างสร้างสรรค์นะครับ จะสังเกตว่าหินที่มาสะสมตัวบนพื้นผิวโลกอย่างหินทรายหรือว่าหินปูนเนี่ย จะมีปรากฏการณ์ทางธรณีบนหินต่างๆ เป็นรูปลักษณ์ต่างๆ มากมายเลยนะครับ ลองไปเที่ยวลองสังเกตดู ทางวัดเขาก็เอาไฟมา แต่งพอดีด้วย <laughs> เลยดูแปลกดีสวยงามดี เพดานอื่นพื้นเตี้ยๆนะครับ แต่ว่าพอมาตรงบริเวณนี้ เพดานมันเว้าขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ เป็นโดมอย่างนี้เลย หลังจากนั้น ก็ยังมีช่องทางเดินเข้าไปอีกนะท่านผู้ชม ยังเดินเข้าไปได้อีกนะครับ เมื่อคนพูดกันในถ้ำลอดแห่งนี้เสียงจะก้องเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเราเดินต่อไปตามทางนะครับ เป็นถ้ำลอดที่กว้างนะท่านผู้ชมลึกด้วยอย่างที่ผมบอกนะครับ น่าจะเป็นถ้ำลอดที่ลึกที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาในบ้านเรานะครับ อันนี้ น่าจะเป็นถ้ำลอดที่เกิดจาก น้ำทะเลนะครับผมคิดว่าเพราะว่าด้านล่างยังมีโคลน มีอะไร อุดหนุนอยู่เยอะนะครับ ถึงได้มีการขุดแต่งเอาโคลนดินออกไปด้วยนะครับ อีกทั้งตัวพัทลุงนี้ก็ตั้งอยู่ใกล้ชายทะเลนะครับ ในสมัยโบราณน้ำทะเลน่าจะเข้ามาท่วมถึงตรงนี้ครับ นี่ครับ พอถึงจุดนี้ทางจะเริ่มหักไปทางขวามือนะครับ อุโมงค์จะหักไปทางขวามือ นี่ครับ เราก็เดิน เพดานจะเตี้ยลงนะครับ เราก็เดินมาตามทางนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า มีการขุดแต่ง รูถ้ำนะครับ ทางถ้ำอีกด้านหนึ่ง นี่ครับมีการขุดดินแล้วก็เขากำลังเจาะ ถ้ำอีกด้านหนึ่ง มันคงจะเป็นโพรงอยู่แล้วครับ แต่ว่าเขาเจาะเข้าไปเพื่ออาจจะขยายก็ได้นะครับ ตรงนี้จะมีพระนอนอยู่นะครับ พระพุทธไสยาสน์อยู่ตรงกลางครับ นี่เขาแต่งไฟไว้ด้วย นี่ครับ รอยที่เขาขุดดินออกนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไปผาแต้มก็จะเห็นลักษณะของ ด้านใต้ของตัวผาแต้มนะครับ มันจะมีหินคล้ายกับหินโคลนนะครับ หนุนตัวแผ่นหินทรายอยู่ แต่ตัวนี้ก็คล้ายๆกันกับเป็นตัวโคลนเหมือนกันแต่ว่าหนุนตัวหินปูนอยู่ด้านบนนะครับ แท่นพระนอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าสร้างขึ้นภายหลังหรือเปล่านะครับ บางส่วนบางช่วงยังเห็นมีน้ำซึมอยู่เลยนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปพื้น ถ้ำลอดนี่เขาจะเอาทรายมาเทนะครับ อันนี้เป็น อุโมงค์ที่ผมบอกว่าเขากำลังขุดเจาะออกไปอีกด้านหนึ่ง นะครับ น้ำยังซึมมาอยู่เลยท่านผู้ชม อากาศเข้ามาจากทางช่องนี้ครับ ผมพยายามมุดตามเข้าไปปรากฏว่าไปเจอทางตันนะครับ เขากำลังขุดอยู่ มีอุปกรณ์การขุดมีดินมีอะไรเกะกะอยู่นะครับ ก็เลยตามเข้าไปไม่ได้ ก็ไปได้แค่ตรงที่ ยังมีเครื่องมือในการขุดดินเขาอยู่ครับ อากาศคงจะเข้าทางด้านนี้ด้วยนะครับ เลยทำให้ตัวถ้ำลอดแห่งนี้ มีอากาศถ่ายเทไม่อับนะครับ นี่ครับ เข้ามาได้หน่อยเดียว แคบด้วยท่านผู้ชมพอเข้ามาช่วงนี้แคบด้วย ผมก็เลยไม่ได้ไปต่อนะครับ ถ้ามุดนี่ต้องเลอะเทอะแน่ นี่เราก็เลยเดินออกนะครับ เดินกลับมาที่ ลานพระพุทธไสยาสน์เช่นเดิมนะครับ นี่เขาขุดดินออกเห็นไหมฮะ ดินมันเข้าไปอุด กับตัวโครงสร้างหินปูน ดีตรงที่เขาติดไฟนะท่านผู้ชม พอ เรามองเห็นอะไรได้เนี่ย มันก็เลยไม่เกิดความอึดอัดในใจนะครับ ดู โปร่งดูเคลียร์ดีประกอบกันกับถ้ำเขาก็สะอาดด้วย ในจุดนี้เป็นจุดที่ลึกสุดแล้วล่ะครับ ของตัวถ้ำลอดนะครับ ตรงลานพระพุทธไสยาสน์แล้วก็มีอุโมงค์ต่อเข้าไป ซึ่งผมก็เดินเข้าไปดูมาแล้วนะครับ พอไปต่อไม่ได้แล้ว ก็เลยออกมาตรงลานพระพุทธไสยาสน์ท่านผู้ชมจะเห็นพระพุทธไสยาสน์นะครับ อยู่กลางลานพอดีนะครับ เนี่ยครับ นี่ทางเบื้องพระบาทนะครับ เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปดูด้านหน้า เพราะว่า ขาเข้ามาเราอ้อมมาด้านหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะ อ้อมไปทางด้านหน้าของพุทธไสยาสน์นะครับ ไม่รู้สร้างมานาน ขนาดไหนนะท่านผู้ชมนะ แต่พุทธลักษณะก็สวยงามนะครับ จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายจุดลึกสุดของตัวถ้ำลอด เขาแดงตะวันออกแล้วนะครับ จากจุดนี้เราก็จะเดินกลับแล้วครับ ออกไปตามทางเดิมที่เราเดินเข้ามานั่นแหละครับ นี่ให้เห็นลักษณะของตัว อุโมงค์ถ้ำที่เราเดินเข้ามานะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับท่านผู้ชมว่า เป็นถ้ำลอดที่อยู่ใต้ภูเขาหินปูนที่เราเห็นนั่นนะครับ แล้วก็ลึก กว้าง นะครับ เพดานเตี้ยนะครับ ถ้าลึก แล้วก็ออกไปทะลุอีกด้านหนึ่งได้ นี่ก็เป็นไปได้นะครับว่ามันจะลอดใต้ภูเขาหินปูน ลูกนั้นทั้งลูกเลยนะครับ เดินดูเดินชมได้สะดวกมาก หินงอกหินย้อยมีไม่เยอะนะครับ แต่ความแปลกความมหัศจรรย์ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเป็นถ้ำลอดที่กว้างแล้วก็ลึกที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ ในบ้านเรา นี่เป็นของดีหนึ่งอย่างของเมืองพัทลุงนะครับ เห็นเป็นเมืองที่ คนไม่ค่อยแวะเที่ยวนี่แหละ แต่ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวเยอะจริงๆ แล้วผมยังมีที่ต่างๆ สถานที่ต่างๆ ในเมืองพัทลุงอีกหลายจุดหลายแหล่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยนำมา ทำเป็นคลิปในตอนต่างๆ บอกท่านผู้ชมให้รับทราบนะครับว่าเมืองพัทลุงนั้นมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากท่านผู้ชม เยอะมาก แล้วผมลงใต้ทีไรผมต้องมาแวะ พัทลุงอย่างน้อยก็2 คืนเป็นทุกครั้งเลยนะครับ นี่เรากำลังเดินออกนะครับ ถามว่าทางใต้ชอบที่ไหน ก็คงต้องบอกว่ามีพัทลุงอยู่ในนั้นด้วยครับสำหรับตัวผมนะครับ ท่านผู้ชมเดินทางมาเองก็สะดวกนะถึงแม้รถมาก็มารถไฟลงตัวเมืองพัทลุงนะครับ แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาก็ได้ครับ มา เขาแดงตะวันออกเนี่ยนะครับ มาไม่ได้ยากเย็นอะไร แล้วก็ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองเลยนะครับ นี่พาท่านผู้ชมเดินออกนะครับ เห็นแสงขาวๆตรงกลางนะครับ เป็นทางออกที่เราเดินเข้ามานะครับ นี่เรากำลังจะเดินออกแล้ว นี่ท่านผู้ชมสังเกตเพดานสิเห็นไหมฮะ เรียบเลย เป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยนี่ฮะ เรียบเลย เพดานเขาไม่ได้ตกแต่งนะครับ แต่ว่าพื้นด้านล่างเนี่ย มีการปรับแต่งแน่ๆ นี่แหละครับความมหัศจรรย์ของเมืองไทยของเรานะครับ ซึ่งยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะแยะนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจในรูปแบบการนำเสนอของเราที่พยายามนำพาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับ ที่ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันมากนักทุกทิศทั่วไทยนะครับ มาบอกเล่าท่านผู้ชมให้รับรู้รับทราบกัน ท่านผู้ชมก็ช่วยให้กำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการออกไปเสาะแสวงหาสถานที่ใหม่ๆ มานำเสนอแด่ท่านนะครับ ซึ่งเราจะบอกการเดินทางไว้อย่างละเอียดนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นได้ ไปเที่ยวตามที่เราแนะนำได้เลยนะครับ จะได้ร่วมกันภาคภูมิใจในบ้านเมืองของเราไปด้วยกัน ยิ่งผมเดินทางก็ยิ่งรู้เลยนะครับว่าเราเที่ยวมามากเท่าไหร่ก็ตาม แต่ว่าเราก็ยังเที่ยวไม่ทั่วหรอกครับ ยังมีโน่นมีนี่ให้เรา ได้ ดูได้เสาะแสวงหาอีกมากมายนะครับ มาคอยติดตามกันว่า ครั้งต่อไปเมืองไทยที่หนึ่งจะนำพาท่านผู้ชมไปรู้จักกันกับแหล่งท่องเที่ยวที่ไหน ภาคใดของบ้านเรานะครับ เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลในการท่องเที่ยวของท่านผู้ชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ขอบคุณในการรับชมนะครับ สำหรับครั้งนี้ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ไปพบกันใหม่นะครับ